หลังจากที่เติมแล้วก็หน้าดูสดชื่นขึ้น แต่งหน้าง่ายขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเตยค่ะ เติมไขมันหน้าเด็กมา 2 เดือนแล้วค่ะ เมื่อก่อนหน้าก็จะแห้งๆนะคะ แล้วก็ดูไม่มีมิติ หลังจากที่เติมแล้วก็หน้าดูสดชื่นขึ้น แต่งหน้าง่ายขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ เปลี่ยนไปเยอะจากรูปเดิม รูปเก่าก็คือหน้าจะแบบแห้งๆ แล้วก็ใต้ตาคล้ำเยอะทำให้หน้าดูแก่ดูโทรมอะค่ะ ก็มานั่งดูรูปเก่ากับปัจจุบัน ปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มีทักเยอะเลยค่ะ เพื่อนก็ทักว่าดูดีขึ้น หน้าสดชื่นขึ้นเบื้องต้นเลยนะคะก็คือไปพบคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณหมอเกี่ยวกับโรคผิวหนังแล้วคุณหมอลองกดดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีสารเหลวอยู่ในหน้า ก็เลยแนะนำให้มาพบคุณหมอชัดแจ๋วว่าใช่หรือไม่ใช่ ปรากฏว่าก็ใช่ แล้วก็ได้ทำการขอคำปรึกษาจากคุณหมอ แล้วก็เลยตัดสินใจทำสำหรับใครที่เลือกที่จะทำศัลยกรรมนะคะ ก็ขอให้เลือกศึกษาดีๆ เลือกคุณหมอที่เป็นคุณหมอศัลยกรรม โดยตรงแล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะคะ จะได้ไม่เจอปัญหาแบบที่เตยเจอค่ะ ใครไม่แก้หมอชัดแก้ค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic ค่ะ